หลังจากที่คุณสมบัติของเราทุกอย่างผ่าน เขาก็จะเรียกเราไปทำการสอบนะครับ การสอบก็คือจะเป็นการสอบวัดความเร็วในการตอบสนอง เขาจะมีรูปภาพมา หลอกไปหลอกมา ภาพนี้ต้องตอบอะไร ภาพนี้ต้องตอบอะไร เราต้องตอบให้ถูกต้องภายในเสี้ยววินาที และถูกต้องในตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับ สาเหตุที่เขาต้องถามตัวนี้ เพราะว่าการขับรถไฟเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตของผู้คนและทรัพย์สินเยอะมากนะครับ เราต้องขับด้วยมือล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสัญญาณบอกให้หยุดเราก็หยุด สัญญาณบอกให้ไปเราก็ต้องไป สัญญาณบอกให้ทำอะไรเราก็ต้องทำตามนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำตรงนี้เนี่ยมันซีเรียสมากว่าเราต้องตอบสนองต่อสัญญาณที่ถูกต้อง ถ้าเราผ่านปุ๊บก็จะเป็นการสอบในเรื่องของจิตวิทยา ผมเนี่ยตกรอบแรกเพราะว่าผมตอบในลักษณะดีเกินไป เราควรจะตอบเป็นลักษณะตัวเราเองดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่ตอบในลักษณะว่าเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนเลวเกินไป หลังจากที่เราผ่านตรงนี้แล้วเนี่ยสุดท้ายก็จะเป็นการสอบสัมภาษณ์ก็จะเป็นคนมาถามเราสามคนนะครับ ถามวิธีการแก้ปัญหาเรา ถ้าเราผ่านแล้วก็จบแล้ว